คณะที่สองผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราชมนะครับคณะที่สาม นะครับก็เป็นการผสมผสานระหว่างนะครับเครื่องดนตรีไทยทางภาคอีสานนะครับโปงลาง นะครับมาประยุกต์ใช้กับการแสดงสิงโตครับทีมงานลูกชัยมงคล ครับผม วันนี้ได้รับเกียรติจากมือโปงลางของเรานะครับผม นะครับ ปกติเขาแบบมือหนึ่งและนาฏเอกนะวันนี้มาตีโปงลางก็จะต้องมาไล่ลูกใหม่ เดี๋ยวเรามาชมนะครับอขอเสียงไมค์ลอยหน่อยครับ เรามาชมกันต่อเป็นคณะที่สามครับทีมงานลูกชัยมงคล นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ ก็ ทีมงานลูกชัยมงคลครับโดยการนำของป๋าเป็ดชัยมงคลครับที่ได้ติดมือครู นะครับก็ขอเสียงตบมือหน่อยครับกับทีมงานลูกชัยมงคลครับเป็นคณะที่สามนะครับการแสดงเสาดอกเหมย นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ โอ้โหตอนนี้ครับหนุ่มสาวครับเสียงตบมือเลยครับผมให้กับทีมงานลูกชัยมงคลครับ วันนี้นะครับผมโอ้พ่อณเดชน์พายาย่ามาลอยกระทงในงาน ประเพณีของวัดอ่างแก้วนะครับออกมาแล้วแหมหนุ่มหล่อ แหม ใส่ชุดไทยมาด้วยนี่แหละครับเป็นการแสดงของทีมงานลูกชัยมงคลครับ มาแล้วครับ โอ้ยวันนี้ดีใจชื่นอุราพา แฟนมาลอยกระทงโอ้ นี่เป็นไงล่ะทีมงานลูกชัยมงคลมีอะไรใหม่ๆมาให้ดูนะครับ ได้ตลอดนะฮะ เฮ้เฮ้นี่ครับมาร่วมกันอนุรักษ์นะครับสืบสานประเพณีไทยนะครับในงานลอยกระทงครับ ทีมงานลูกชัยมงคลนะครับ อ๋อนี่นะครับมาลอยกระทงที่วัดอ่างแก้วครับ ลอยแล้วก็สุขใจนะครับ อ๋อ นี่แหละครับความสุขนะครับของบ่าวสาวแหมมีการหยอกเย้ากับสาวใหญ่มาทางนี้มาทางนี้แหม ตามเขามาโอ้ยรักรักกันรักกันน่าดูเลยมาจ้ามา นี่นะครับความสุขของหนุ่มสาวนะครับ ในงานประเพณีลอยกระทง หยอกเย้ามานี่มานี่อย่าไปทางนั้นทางนั้นคนเยอะ ต่อมารับตาคนดีนะครับผม นะครับระหว่างเดินไปอย่างมีความสุขก็เอ๊ะมันตัวมันตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อทำไมขนยาวปุกปุยนี่มันตัวสิงโตดีกว่า นะครับ นะครับเดินไปเดินมาไปเจอพญาราชสีห์ครับ ที่กำลังหลับพักผ่อนอยู่ใจเย็นๆ นี่ครับทีมงานลูกชัยมงคลครับ ขอเสียงตบ งานลูกชัยมงคลครับ เป็นคณะที่สามครับ โอ้ตาแป๊ะไปไม่ห่วงจักรยานเลยชิบหาย ตอนมาทำจักรยานแล้วตอนกลับเดินด้วยกัน เชิญครับเป็นคณะที่สามครับขึ้นมามอบความสิริมงคลให้นะครับทีมงานลูกชัยมงคลครับ ก็ขอบพระคุณ มือครับทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ ขอบพระคุณเสียงตบมือครับเป็นกำลังใจนักแสดงครับทีมงานลูกชัยมงคลครับขอบพระคุณมากครับเสียงตบมือที่ไม่รบกวนใครเลยนะครับผม นะครับเราก็ยังมีการแสดงอีกหนึ่งทีมงานครับกับประเภทการต่อตัวนะครับกับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระการนะครับก็ขอบพระคุณครับทุกท่านที่มาร่วมทำบุญแล้วก็มาชมการแสดงนะครับในค่ำคืนวันลอยกระทงวันนี้นะครับ ขอเสียงตบมือครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมือหัวนี่เชิดงานแรกนะครับมือหัวนี่ถือว่าเป็นงานแรกในชีวิตเขาเลยนะครับผม นะครับก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ นักแสดงที่เชิดหัวอยู่นี่นะครับงานนี้คืองานแรกจริงๆนะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้ด้วยครับกับทีมงานลูกชัยมงคล นะครับ นะครับแต่ว่าความสามารถนั้นนะครับก็ไม่ต่างกันนะครับ เป็นคณะที่สามครับทีมงานลูกชัยมงคลครับโดยการนำของป๋าปุกชัยมงคลครับ พี่เป้ศิษย์มีครูครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับที่มาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็มาชมการแสดง นะครับกับทีมงานสิงโตโดดเสาดอกเหมยทั้งสามคณะนะครับเดี๋ยวเรามีการต่อตัวนะครับกับทีมงานลูกเจ้ากรรมการด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานแรกครับของนักแสดงครับผู้เชิดหัว นะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วยครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอบคุณทุกเสียงตบมือที่มีให้นะครับผมใครอยากจะมอบรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจได้เลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่เยี่ยมมากนะครับผม นะครับผู้เชิดหัวครับ ก็ขอบพระคุณครับใครจะมอบรางวัลเชิญได้เลยนะฮะ เป็นกำลังใจนักแสดงครับทีมงานลูกชัยมงคลครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ขอบพระคุณครับใครจะมอบรางวัลเชิญครับผมนะครับนี่เป็นคณะที่สามนะครับทีมงานลูกชัยมงคลครับเดี๋ยวจบจากการแสดงคณะนี้ท่านจะได้ชมการแสดงต่อตัวนะครับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระการนะครับ ใครจะมอบรางวัลเชิญเลยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ขอให้อาจารย์นะครับรวยสองร้อยล้านเลยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ เชิญครับขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณคุณเบนซ์เติมไทยพระเครื่องด้วยนะครับเมื่อกี้มอบรางวัลให้ หนึ่งพัน บาทนะครับทุกทีมงานเลยขอบพระคุณด้วยนะครับ ใครจะมอบรางวัลเชิญครับ เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงครับทีมงานลูกชัย ก็เป็นคณะที่สามครับการแสดงโดดเสาดอกเหมยใครจะให้รางวัลเชิญเลยครับขอบพระคุณครับ นี่นะครับทีมงานลูกชัยมงคลครับ ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานมโหรีหน่อยครับผมขอบพระคุณมากครับทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับผม ก็ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่หนิงโคนอนด้วยครับขอบคุณเจ๊ปุ๊กด้วยนะครับครอบครัวตานีด้วยนะครับ ก็เป็นคณะที่สามครับการแสดงเชิญเลยครับใครให้รางวัลเชิญได้เลยนะครับขอบพระคุณครับทุกกำลังใจด้วยครับทีมงานลูกชัยมงคล นะครับ ถือว่าเป็นงานแรกของมือหัวครับ เสียงตบมือเลยครับ ไม่เป็นไรครับ นี่นะครับความสามารถไม่ต่างกันเลยนะครับผมเป็นคณะที่สามแล้วนะครับ ขอเสียงตบมือกับทีมงานลูกชัยมงคลหน่อยครับ เป็นงานแรกนะครับของผู้เชิดหัว นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับที่มอบให้แล้วก็ทุกๆรางวัลทุกเสียงตบมือด้วยนะครับในงานประเพณีลอยกระทงวัดอ่างแก้ว นะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงต่อตัวนะครับอีกหนึ่งทีมงานครับทีมงานลูกเจ้าพ่อพระการ รับรองว่าการต่อตัวนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ครับในตอนนี้ท่านก็ติดตามชมกันนะฮะ ก็ขอบพระคุณครับทุกกำลังใจครับ ที่มอบให้กับทีมงานลูกชัยมงคลนะครับเป็นคณะที่สามนะครับ การโดดเสาดอกเหมยถ้าใครจะมอบรางวัลเชิญนะครับผม นะครับ นะครับเหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับขอเสียงตบมือหน่อยครับทีมงานลูกชัยมงคลครับผม ขอบพระคุณครับใครตบมือดังก็ขอให้รวยทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆรางวัลด้วย นะครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับ แล้วเรายังมีการแสดงต่อตัวครับอีกหนึ่งทีมงานนะครับลูกเจ้าพ่อพระการนะครับ ขอบพระคุณพี่หนิงคนนอนด้วยนะครับขอบคุณเจ๊ปุ๊กนะครับครอบครัวอมตานีนะครับขอบคุณคุณเบนซ์เทิดไทยพระเครื่องนะครับแล้วก็ครูอาจารย์นะครับ ใช่ใช่ใช่พี่ ขอเสียงปรบมือครับทีมงานลูกชัยมงคล เป็นงานแรกของเขาครับ นี่นะครับลูกชัยมงคลครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเก็บเสาดอกเหมยด้วยนะครับเราจะได้ชมการแสดงต่อตัวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ